สวัสดีค่ะนักเรียนเรามาพบกับชั่วโมง คณิตศาสตร์นะคะของป.2 นะคะอีกหนึ่งชั่วโมงกับวันจันทร์ที่ 22 พฤศจิกายนนะคะกับชั่วโมงที่ 13 นะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ เรื่องปริมาตรและความจุนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนกันอีกหนึ่งเรื่องนะคะอ่ะไปกันเลย อ่ะนักเรียนดูปริมาตรก่อนนะคะว่าปริมาตรเนี่ยมันคืออะไร ปริมาตรก็เป็นปริมาณของสิ่งของในภาชนะนั้นๆเรารู้ปริมาตรของสิ่งของจากการตวงนะคะ เช่นเรา มีกระป๋องหนึ่งใบเราตวงยังไงเรามาดูซิมีถ้วยตวงใบที่หนึ่งใบที่สองแล้วก็ใบที่สาม เวลาเราตวงเราก็จะดูที่ขีดเห็นไหมคะขีดแสดงปริมาตร1ลิตรก็คือขีดข้างบนนี้นะคะ1ถ้วยตวงก็คือ1ลิตรนะคะ เขาบอกว่าน้ำในถังใบนี้มีปริมาตรเท่าไหร่ในถังใบใหญ่เนี้ยนะคะมีปริมาตรเท่าไหร่ เราตวง ได้3ลิตรก็แสดงว่ามันมีปริมาตร3ลิตรเดี๋ยวเรามาดูซิว่าใช่ไหมนะคะ นักเรียนดูนะคะวิธีทำก็คือ1เทน้ำใส่ถ้วยตวงที่มีความจุ1ลิตรเห็นไหมคะ1ถ้วยตวงก็คือ1ลิตรนะคะข้อแรกนะข้อที่2ก็คือเทใส่ถังได้3ถ้วยตวงพอดีเห็นไหมคะเราเทได้3ถ้วยตวงพอดี ก็แสดงว่าน้ำในถังใบนี้มีปริมาตร3ลิตรเห็นไหมคะเหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะทีนี้เรามาดูความจุมั่งเมื่อกี้เรารู้คำว่าปริมาตรไปแล้วนะคะเราก็มาดูคำว่าความจุความจุคืออะไรความจุก็คือปริมาตรของสิ่งของที่เต็มในภาชนะนั้นพอดีนะคะ เรารู้ความจุของภาชนะนั้นจากการตวงใช่ไหมคะ จากการตวงเช่น มีถังหนึ่งใบเห็นไหมคะแล้วก็มีถ้วยตวง กี่ลิตรคะ3ลิตรใช่ไหมคะเราตวงน้ำในถังใบที่1ใบที่2แล้วก็ใบที่3ใช่ไหมคะ เราเทน้ำจากถ้วยตวงที่มีปริมาตร1ลิตรนะคะ1ถ้วยตวงก็คือ1ลิตรเราเทได้3ถ้วยตวงนะคะเต็มถังพอดีก็แสดงว่าถังใบนี้มีความจุ3ลิตรนั่นเองใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดู น้ำผลไม้ใช่ไหมคะน้ำส้มแล้วก็นมใช่ไหมคะ เขาบอกว่าน้ำส้มในกล่องนี้มีปริมาตร150มิลลิลิตรนะคะ ส่วนนมสดในกล่องนี้มีปริมาตร200มิลลิลิตรนะคะ แสดงว่า150น้อยกว่า200ใช่ไหมคะแสดงว่าน้ำส้มมีปริมาตรน้อยกว่านมสดหรือนมสดมีปริมาตรมากกว่าน้ำส้มนั่นเองนะคะเราเปรียบเทียบ แบบนี้นะคะ เรามาสรุปว่า ปริมาตรก็เป็นปริมาณของของเหลวในภาชนะนั้นนะคะส่วนความจุก็เป็นปริมาณขอโทษค่ะเป็นปริมาณของของเหลวที่เต็มภาชนะนั้นพอดีนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าถ้าเราเติมน้ำส้มให้เต็มกล่องพอดีปริมาณน้ำส้มที่เต็มกล่องนะคะที่เต็มกล่องก็คือความจุของภาชนะที่ใส่น้ำส้ม แล้วก็ถ้าเราเติมนมสดให้เต็มกล่องพอดีปริมาณของนมสดที่เต็มกล่องก็คือความจุของภาชนะที่ใส่นมสดนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะสรุปแบบนี้นะคะก็คือความจุและปริมาตรนะคะหวังว่านักเรียนน่าจะเข้าใจนะคะเดี๋ยวเรามาดูการบ้านกันบ้าง นักเรียนเรามาดูการบ้านกันนะคะ การบ้านจะอยู่ใน หน้าที่ 74 กับ 75 นะคะกับหนังสือเล่มนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูหน้าแรกก่อนหน้า 74 นะคะหน้า 74 ให้นักเรียนวงกลมล้อมรอบรูปที่มีปริมาณของของเหลวและ ที่แสดงความจุของภาชนะนั้นนะคะ ปริมาตรของของเหลวที่แสดงความจุของภาชนะนั้นก็คือ ปริมาณใช่ไหมคะปริมาณก็คือของเหลวที่แสดงความจุของภาชนะนั้นก็คือเต็มพอดีนะคะภาชนะไหนที่มีความจุของของเหลวเต็มพอดีนะคะอันนี้เรียกว่าปริมาณนะคะปริมาณของของเหลวในภาชนะนั้นนะคะความจุก็คือเต็มพอดีรูปไหนเต็มพอดีนักเรียนก็วงลงไปแค่นั้นเองนะคะส่วนในหน้าที่75ก็ให้นักเรียนขีดเครื่องหมายถูกเครื่องหมายผิดนะคะ ของ การตวงนะคะเช่นข้อแรกก็บอกว่ากรอกน้ำใส่ขวด1ลิตรเต็มขวดพอดีขวดนี้มีความจุ1ลิตรถูกหรือผิดใช่ไหมคะนักเรียนถ้าถูกนักเรียนขีดถูกลงไป ถ้าผิดก็ขีดผิดใช่ไหมคะข้อ2เติมน้ำมัน40ลิตรได้น้ำมัน เกินครึ่งถังแต่ไม่เต็มถังถังน้ำมันจุ40ลิตรถูกหรือผิดใช่ไหมคะถ้าถูกก็ขีดถูกถ้าผิดก็ขีดผิดตามนั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มีการบ้าน2หน้านะคะง่ายๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มีแค่นี้นะคะ เรามาพบกันใหม่ในวันอังคารนะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ